น้องกรมีอาการใจเต้นแรง ฉีดไปแล้วหนึ่งโดส แล้วกินเข้าไปอีกหนึ่งโดส อันนี้ไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
พอนั่งปุ๊บมันรู้สึกแบบวืบแบบหูดับเปาะเหนื่อยผิดปกติอ่ะมันเกินคนปกติไปค่อนข้างจะเยอะพอสมควร
หวังว่าน้องกรจะปลอดภัย มีเหตุการณ์ฉุกเฉินครับทุกคน หลังจากที่ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วก็พาน้องกรไปดูที่แล้วก็ไปดูบ้านหลังใหม่ แต่ระหว่างที่กำลังไปดูบ้านที่ที่สองน้องกรมีอาการใจเต้นแรงเหงื่อออกมือเหงื่อออกเท้าแล้วหน้ามืดแล้วหูดับด้วยตอนนี้ก็เลยต้องพาน้องกรวิ่งกลับมาแอดมิดหวังว่าคงจะไม่เป็นอะไรมาก หวังว่าน้องกรจะปลอดภัย เราได้ใช้ห้องนี้ก่อนเวลาอันควรมาประมาณหกเดือน จริงๆแล้วห้องนี้ตั้งใจว่าจะให้เป็นห้องคลอดนะครับมาเพราะว่าวันนี้น้องกรเกิดอาการ ไม่สบายแบบกระทันหันตอนแรกก็ตีความไปหลายเรื่องมาก อาการเป็นไงลูก
ได้คำแนะนำใหม่มาว่าควรจะต้องเริ่มออกกำลังกายนะต้องเดินให้มันเยอะขึ้นหน่อยเพราะว่าตอนนี้แบบว่าเรานอนนั่งวีลแชร์อย่างเดียวเดี๋ยวหัวใจของคุณแม่จะไม่แข็งแรงพอได้รับฟังอย่างนี้ปุ๊บก็แบบดีใจก็แบบโอเคงั้นไม่ต้องใช้วีลแชร์และเดินเอาปรากฏว่าไอ้ตัวที่ดินเนี่ยคือยืนกลางแดดแล้วแดดมันจ้ามากตอนบ่ายๆนะเสร็จปุ๊บเราก็มาต่อกันที่โครงการหมู่บ้านต่ออีกซึ่งโครงการหมู่บ้านเนี่ยก็คือแบบมีเย็นสลับร้อนแล้วก็มีอาเจียนด้วยจะย้ายไปดูบ้านหลังที่สองก็เดินอีกเดินแล้วรู้สึกว่าหัวใจเต้นเร็วแบบเกินไปอ่ะเหมือนจะไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยต้องนั่งพักดีกว่าด้วยความที่มันร้อนมาทั้งวันหรืออะไรก็ไม่รู้ลงจากรถกอล์ฟแล้วก็เดินขึ้นบันไดเลยมันเหนื่อยอีกแล้วอ่ะเหนื่อยผิดปกติอ่ะก็ฝืนเดินอีกได้สองก้าวเท่านั้นก็หยุดแล้วก็บอกว่าจะเป็นลมพอนั่งปุ๊บมันรู้สึกแบบวืบแบบหูดับเปาะอื้อไปเลยอ่ะมันเหมือนหัวใจมันทำงานหนักมากแล้วแล้วหน้าซีดปากนี่ขาวเป็นอย่างนี้เลยพี่เป๊กบอกว่าเออเดี๋ยวค่อยมาคุยวันหลังละกันเรื่องโครงการบ้านตอนนี้คิดว่าควรจะต้องไปโรงพยาบาลละมันไม่ยอมดีขึ้นอ่ะกินน้ำหวานไปก็ไม่โอเคเรารู้สึกผื่นพรมแบบจะอ้วกอะเสร็จปุ๊บพี่เป้ก็เห็นอาการไม่ดีพี่บอกว่าพอดีกว่าไม่อยู่ต่อแล้วอะคิดว่าแบบอย่างเงี้ยอันตรายก็เลยรีบไปถอยรถมาตอนแรกก็กะจะเดินขึ้นรถแต่ปรากฏว่าแบบมันไม่ไหวจริงๆแมวก็เลยแบบกอดคอเลยหลังจากนั้นพอได้แอร์อะไรมันก็เริ่มเหมือนเหมือนจะกลับมาเท่าที่ดูอาการหนึ่งเลยเป็นเพราะว่าแพ้ท้องหนักมาก
อันนี้เป็นคุณหมอหัวใจมาพูดนะ
หัวใจมาคุณหมอที่ทางด้านหัวใจอ่ะเขาสั่งพยาบาลในแผนกฉุกเฉินว่าจะให้วัดความดันกับชีพจรนะก็ความดันนิ่งดีนะแต่ชีพจรเนี่ยตอนนอนน่ะอยู่ที่เจ็ดสิบกว่า
ปกติ
เจ็ดสิบถึงแปดสิบ
อ่า
ประมาณพอลุกขึ้นมายืนปุ๊บได้ร้อยสิบพี่พยาบาลก็บอกว่าโอ้โหมันเกินคนปกติไปค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเล่าให้คุณหมอฟังว่าเออจริงๆแล้วแบบเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นบ้างคุณหมอก็วินิจฉัยคิดว่าเรื่องโรคหัวใจโดยตรงไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนอิริยาบถเร็วๆอ่ะมีผลมากๆ
แต่ทีนี้เนี่ยไอ้เรื่องอาการที่แบบว่าลุกขึ้นปุ๊บปรากฏว่า pulse มันขึ้นไปประมาณแบบ ห้าสิบ หกสิบเนี่ยหมอวินิจฉัยขึ้นมาว่าอาจจะเป็นเพราะว่าขาดน้ำอันแรกและอันที่สองอาจจะเป็นเพราะว่าการที่เราใช้ชีวิตแบบแฟลตมาตลอดพอเรามาใช้ชีวิตแบบเริ่มใช้ร่างกายมากขึ้นเริ่มใช้กล้ามเนื้อมากขึ้นบวกกับแดดด้วยมันก็เลยอาจจะทำให้ร่างกายของเรามัน reflex ออกมาเป็นเหมือน shutdown ตัวเอง
ทีนี้คุณหมอก็บอกว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในอนาคตอะลงไปนอนที่พื้นเลย
ใช่
นอนราบ
ยกเท้าให้สูง
แล้วยกเข่าให้สูง
หมอบอกว่าที่เหมาะที่สุดสำหรับคุณแม่นะครับก็คือโยคะกับการเดินในน้ำเดี๋ยวมาเราดูแล้วกันว่าสุดท้ายผลเป็นยังไงแต่คิดว่าไม่น่ามีปัญหาแล้วแหละ
ไม่ได้ถ่ายตอนเป็นให้ดูมันน่ากลัวมากเลย
ไม่มันไม่ทันด้วยเพราะว่าตอนนั้นคือมันควรต้องเอาหนูไว้ก่อนมันไม่ใช่ว่าแบบมาเอาคอนเทนต์ก่อนหมอภูมิพรเข้ามาเขาถามเลยว่าได้ล้มหรือเปล่า
ลมกระแทกหรือเปล่า
กระแทกหรือเปล่าบอกว่าไม่ครับไม่ได้กระแทกมีเลือดหรือเปล่าไม่มีครับอย่างนั้นคือลูกปลอดภัยไม่ต้องรอดมาได้เพราะลูกจริงๆ
จริงตั้งสติมากเลยแบบไม่ได้นะไม่ได้นะไม่ได้
ต่อจากนี้ไปก็ต้องหน้าที่ของคนที่อยู่ข้างๆอย่างเราก็คือต้องคอยเติมน้ำให้น้องกรตลอดเวลาแล้วก็คอยเตือนเขาให้ทานข้าวตลอดเวลาแม้ว่าจะทานแล้วก็จะเอาออกตลอดก็เดี๋ยวตอนนี้ประมาณตีสองแล้วจะต้องให้น้องกรพักผ่อนแล้วว่าอีกแป๊บนึงเดี๋ยวคุณหมอก็จะเข้ามาเช็คอีกแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้นอนไปคุณนายนะครับ วันใหม่ที่โรงพยาบาลครับเจอกับ Patient of the Year น้องกร
ทำไมตำแหน่งเป็นอย่างนั้นอะ
เพราะว่าเมื่อเช้านี่ต้องยกตำแหน่งนี้ให้เลยเพราะว่าเมื่อเช้ากินยาผิดไปไหนเล่าให้เขาฟังสิ
หมอสั่งให้ดริปยาเพิ่มอีกหนึ่งกะว่าเออเราจะกินแต่วิตามินนะคุยไปแกะยาไปคุยไปจัดยาไปปุ๊บกินเข้าไป
ด้วยความเคยชินเป็นไง
ปั๊บยาแก้อาเจียนไปอีกที
ฉีดไปแล้วหนึ่งโดสแล้วกินเข้าไปอีกหนึ่งโดสอันนี้ไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างตอนนี้ก็คือยังยังอยากอาเจียนอยู่ดีนะครับคือเหมือนไม่มีอะไรหยุดเขาได้ต่อไปตอนแรกคือมีคุยกันไปเมื่อคืนว่าอยากจะพาน้องกรลงไปเดินเล่นดูบ้างแต่มาคิดไปคิดมาตอนนี้น้องกรอยู่ในสภาพที่ไม่ค่อยแข็งแรงอ่ะก็เลยคิดว่าแบบอาจจะเลื่อนเรื่องนี้ไปก่อนแล้วก็ลงไปเดินเล่นหน้าบ้านดูแทนแต่คิดอีกใจหนึ่งก็คือถ้าวันนี้เนี่ยเกิดลงไปเดินข้างล่างใช่ไหมแล้วมันเกิดแบบมีอาการขึ้นมาอีกมันก็ใกล้หมอไงหมอจะได้เช็คได้ถูกต้องลังเลครับคิดว่าไม่ดีกว่าพักผ่อนดีกว่าอีกอย่างคือจัดยาอะไรก็ไม่รู้เกินเข้าไปด้วยเนี่ยไม่เป็นไรตอนนี้อยู่ใกล้มือหมอครับเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวสายๆคุณหมอพงพรจะแวะเข้ามาตรวจไข้มีร้านร้านหนึ่งเป็นร้านข้าวเหนียวหมูปิ้งเขาบอกว่าเป็นโปรโมชั่นห้าไม้ห้าสิบห้าบาทแถมข้าวเหนียวหนึ่งห่อกับอีกอันหนึ่งคือหมูปิ้งสิบไม้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทแถมข้าวเหนียวสองห่อ
หรือแบบ ห้าไม้แถมข้าวเหนียวหนึ่งห่อก็คือไม้ละสิบบาทและข้าวเหนียวห้าบาทจริงๆไม่ได้แถมอาจจะขายข้าวเหนียวห่อละห้าบาทอยู่แล้วส่วนสิบไม้ร้อยยี่สิบนี่แม่ กำไรเกินคนชัดๆคือไปตามหาความจริง
ไงลูก
เดี๋ยวคุณหมอถามว่า ก บ้านไหวไหม ไหว
อยากกลับบ้าน
<laughs> กลับบ้านไหว คุณหมอว่างั้นก็ช่วงนี้อย่าเพิ่งเดินก็วีลแชร์ไปก่อน อืมอาจจะอาคิดว่าอาจจะซ้อมๆเดินหน้าบ้านด้วยกันนิดนึงแล้วอยู่อยู่ข้างๆ
เออนิดนิดหน่อยหน่อย
แบบประคองไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยฝึกฝึกหน่อยแล้วก็เดี๋ยวคุณหมอฉีดยากันแท้งให้ก่อนกลับบ้าน เดี๋ยวจะมาดูน้อง
โอเค
ว่าน้องโอเคไหม
โอเค
น้องนอนท่านี้ อืม ไม่
แล้วก็เมื่อคืนจนถึงตอนเช้าก็ไม่มีเลือดออกอะไรเนาะ
ไม่มีค่ะ
โอเคนะน่าจะไม่กระเทือนถึงน้องเท่าไหร่เดี๋ยวเราดูกันนะ วันนี้คนล่างละคนล่าง คนล่างวันเรียบร้อยวันนี้ จะเป็นการเต้นหัวใจของคุณพี่เขา มองดูแล้วอยู่ในระดับสม่ำเสมอปกติดี อันนี้ที่ดูเพิ่มเติมเผื่อแบบกระแทกท้องแบบไม่รู้สึกตัวไม่ได้ล้นก้นจ้ำเบ้าอะไรเนาะ
ไม่
ก็รอบๆการเกาะของมดลูกกับรกเขาก็ยังดูปกติดีนะถ้ามีก้อนเลือดริ่มเลือดซ่อนอยู่มันก็จะเห็นเป็นก้อนดำๆเกาะอยู่ขอบๆอันนี้ไม่มีอะไรเลย เส้นผนังกั้นก็เริ่มเห็นชัดขึ้นอย่างอย่างเมื่อวานรู้สึกเมื่อวานจะเห็น อันนี้อ่าเห็นเห็นมุมเส้นเส้น
อ่าใช่ครับใช่
อ่า
แบ่งชัดกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหนี่มันคว่ำป่ะคะคุณหมอ
คว่ำแล้วครับพลิกคว่ำแล้ว
โอ้โหโอ้โห
ลอยตัวแล้วยังขอบฟิวอ่าเริ่มแล้วเริ่ม
เออเออโดนโดนโดน
โดนละแต่ดิ้นดีเพราะอ่าคนน้องเอาบ้าง
เฮ้ย
อ๋ออ๋อ
ไม่ ไม่ยอมไม่ยอม แต่ active ดีทั้งคู่นะอ่า sit up คนนี้ sit up โชว์
โอ้โอเค
เฮ้ย
โชว์กล้ามท้องอันนี้ขานะขาของน้อง
โอ้โหทีไปเลย
แต่คนนู้นเขาจะคึกกว่าเขาพลิกตัวได้ ถ้าถ้าขยับตัวกับพลิกตัวคะแนนจะพลิกตัวจะสูงกว่าเพราะมันใช้กล้ามเนื้อทั้งหลังขาแล้วก็แขน
อ๋อ แปลว่าแข็งแรงกว่าหน่อย
พูดเป็นเหมือนยิมนาสติกลีลาอะไรเงี้ยถ้าเป็นท่านี้จะได้คะแนนเยอะกว่า
ใช่ใช่ โดยสรุปก็คิดว่าถ้าส่วนใหญ่ที่มีปัญหาคือพวกแบบเป็นลมเสร็จแบบหน้าท้องกระแทกศีรษะกระแทกหรือว่าก้นจ้ำเบ้ากับถึงจะมีเอฟเฟกต์ของของคุณแม่ไม่มีอะไรเลยที่เป็นประเด็นฉะนั้นอันนี้เราเช็คเพื่อความสบายใจเฉยๆเนาะ
ดีเลยค่ะ
โอเคก็ก็ดูหัวใจเต้นดีทั้งคู่แข็งแรงทั้งคู่นะไม่มีเอฟเฟกต์ช่วงที่เราปรับตัวไปอยู่นิ่งๆอ่ะหัวใจเราก็คิดว่าเราได้พักเขาก็ทำงานเบาลงแต่ว่าอยู่ดีๆพอไปเดินเยอะมันอาจจะแบบ
ครับ
นั่นแล้วก็บางที่ที่อากาศร้อนๆอ่ะหรือว่าอากาศที่มันถ่ายเทไม่ดีคนท้องจะลำบากฉะนั้นผู้หญิงที่ตั้งครรภ์อ่ะเวลาลุกต้องช้าๆนะถ้าเราลุกเร็วบางทีก็หน้ามืดได้หมอว่าตอนนี้ถ้ายังไม่หายเต็มที่ถ้ากินยังไม่ได้ก็นั่งนั่งรถเข็นให้แฟนเขาเข็นไปก่อนก็ดีสบายสบายสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เราเออเราให้หายแพ้ท้องสมมุติเรา
อ๋อ รอให้หายแพ้ท้อง
support อาหารได้ก็อาจจะปรับจากแบบตอนแรกอย่างอยู่บ้านก็บางทีแค่เดินครั้งเดียวอาจจะลองเดินแบบในบ้านดูก่อนว่าโอเคนะสภาพยังได้การลุกก็ค่อยๆลุกแล้วโอเคไหมนะ
สรุปก็คือว่าช่วงช่วงที่กำลังแพ้ท้องอยู่ตอนนี้ก็คือใช้เหมือนเดิมไปก่อนดีกว่า
ก็ save ตัวเองไปก่อนครับ แล้วโดยภาพรวมอีกสองอาทิตย์ก็จะดีขึ้นอีกสามอาทิตย์ก็จะดีขึ้น
โอเค
ต้องมองเป็นแบบรายสัปดาห์แต่ถ้ามองรายวันวันนี้ดีพรุ่งนี้ดีมันลื่นน่าจะดีนะมันอาจจะแบบมีสวิงเล็ก
อ๋ออาจจะ
อ่า
น้อย
แย่ลงหน่อยนึงได้
อ่าหน่อยนึงแต่ว่าแต่แต่ถ้าดูภาพรวมเป็นรายอาทิตย์อะมันจะค่อยๆดีโอเคครับก็ไม่มีอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำเกลือหมดให้ให้ยาคุณแม่เรื่องลดอาการคลื่นไส้ก่อนกลับบ้านไปโดสหนึ่งมื้อเย็นจะได้พอทานได้คนท้องต้องกินทีละน้อยสำหรับคนแพ้เยอะเพราะว่าถ้าถ้าท้องเราขยายเยอะปุ๊บอ๋อ จริงอยู่งี้ก็เดี๋ยวหน้ามืดนะเพราะว่ามันเอา
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปอยู่ที่โล่งๆดีกว่าอันนี้เราจำเป็นต้องต้องอยู่ห้องมืดเพราะว่าเราเราตรวจเด็กนะครับเดี๋ยวให้น้องพาไปห้องห้องใหญ่
โอเค ค่ะได้
ขอบคุณมากนะครับคุณหมอ
ครับผมก็ไม่มีอะไรครับดูดูด้านโรคหัวใจอะไรไม่มีความดันก็ดีตลอดละเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นๆน่าจะกลับไปพักบ้านได้สบายสบายกว่านอนที่โรงพยาบาล
โอเค
ได้ค่ะ
ดีครับขอบคุณมากครับคุณหมอครับ
เออ แล้วคุณพ่อขับรถช้าๆนิดนึง
ได้ครับ
ครับผมโอเคเดี๋ยวรอน้ำเกลือหมดนะครับ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม